เพื่อนๆรอดูนะ เขาจะละลายง่ายมาก เนี่ยไม่ต้องไปทุบให้เสียเวลา สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ที่เห็นตรงนี้คือพริก ใบหงิกใบงอนะครับ วันนี้มาเจอกับวิธีการแก้วิธีการรักษาอาการพริกใบหงิกใบงอแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นประเภทของเพลี้ยไฟมาลงนะครับ วันนี้จะเป็นขั้นตอนแรกนะครับถ้าเป็นเพลี้ยไฟพริกแบบนี้ จะใช้อยู่ประมาณยาตัวยาประมาณ3ตัวนะครับรวมไปถึง เวลาที่ ใบโหระพาของเรานะครับมีหนอนมากินตรงบริเวณยอด นี่นะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับไปดูวิธีการทำกันสำหรับตัวยาที่เราจะใช้ในวันนี้ครับจะเป็นตัวนี้เลย ยาพารา ยาแก้ปวดยาลดอาการปวดนี่แหละนะครับใช้เป็นยาพาราก็ได้หรือว่า ของผมจะเป็นใช้เป็นตัวนี้นะ ใครที่มีตัวยาที่เหลือนะครับ อยากลองทำดูก็ได้ อัตราส่วนอยู่ที่1เม็ด กับน้ำ1ลิตรนะครับ วิธีการทำก็ง่ายมากนะครับ ใช้พารา1เม็ดแบบนี้ ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการละลายน้ำนะครับ ไม่ต้องไปทุบให้มันยุ่งยากนะ เนี่ยละลายน้ำไปเลย1ลิตรเพื่อนๆรอดูนะ เขาจะละลายง่ายมาก เนี่ยไม่ต้องไปทุบให้เสียเวลา เนี่ยเห็นไหม ต้องเห็นบางคนเอาไปทำเอาไปทุบ ไปตำให้ละเอียดเขาบอก จะต้องตำทำไม ง่ายจะตาย นี่นะครับต่อไปให้เพื่อนใช้ตัวนี้ ใช้เป็นตัวจับใบนะ ซึ่งถ้าเป็นการกำจัดแมลงนะครับผมจะใช้ ควบคู่กันตลอดเลยนะ ถ้าเป็นการกำจัดแมลงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะไปเกาะอยู่ที่ตัวแมลง ได้ดี เนาะ จะทำให้ตัวยาของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ใช้นิดหน่อย เท่านี้พอนะครับ ช่วงเวลาในการฉีดช่วงเช้านะ ผสมน้ำอัตราส่วน1ลิตรนะครับ ง่ายมาก ถ้า เพื่อนๆปลูกไม่เยอะนะทำวิธีการนี้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะ ไปซื้อยาเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกนะครับฉีด กำจัดแมลงตัวแรกเพลี้ยไฟจะใช้อยู่ประมาณ3ตัวเหมือนที่ผมว่านะ ตัวที่2จะใช้น้ำหมักขี้เถ้าถ่านตัวที่3จะใช้น้ำหมักเปลือกไข่นะครับหรือจะเป็นน้ำหมักใบยาสูบก็ได้ แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็นำมากรองใส่กับกระป๋องสเปรย์ วันนี้เราจะฉีดน้ำ1 ลิตรนะครับ อัตราส่วนน้ำ1 ลิตร ทำการกรองไปเลย ถามว่าถ้ากำจัดได้จริงทำไมที่สวนถึงยังมี มันเป็นบางโซนครับ บางโซนที่ทำการฉีดพ่นมันก็ไม่มีเนาะ ส่วนโซนที่ไม่ได้ฉีดมันก็มี ง่ายไหม ง่ายนะครับถ้าทำ ถ้าไม่ทำยาก เนี่ยเสร็จแล้ว ป่ะเราไปฉีดพ่นกันครับ พริกมีอาการใบหงิกใบงออย่าปล่อยไว้นะครับการฉีดไปเลย โดยเน้นใต้ใบเพลี้ยไฟจะอยู่ใต้ใบเป็นหลัก ฉีดช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าก่อนที่แดดจะขึ้นก็ดี เนาะเพราะว่าช่วงนั้นพวกน้ำค้างมันจะยัง คงตกค้างอยู่ในใบ เวลาเราฉีดไปมันก็จะผสมกับน้ำค้างนะครับ ให้ฉีดทุกวันนะครับทุกเช้า เนี่ยก็ฉีดประมาณนี้แหละ ทุกเช้านะครับประเภทกะเพราพวกนี้นะครับ ฉีดป้องกันฉีดกำจัดพวกหนอนกินยอด กะเพราได้เป็นอย่างดีนะครับหรือจะเป็นผักเชล ฉีดได้นะครับประเภทหนอน นี่ ฉีดช่วงเช้าตื่นมาแล้วก็ทำการ รดน้ำก่อนแล้วก็ผสมตัวยาของเราฉีดนะครับจะสังเกตเห็นได้เลยว่า หลังจากที่ทำการฉีดตั้งแต่ต้นเล็กๆนะ เนี่ยผมทำการเพาะขยายพันธุ์ต้นเล็กๆอย่างนี้นะ แล้วก็มาได้15 วันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ สังเกตได้เลยว่าไม่มีอาการของเพลี้ยไฟ มาลงในยอดเราแม้แต่นิดเดียวนะครับ ยอดพริกสมบูรณ์มาก ถ้าทำการฉีดตั้งแต่เล็กๆนะ เนี่ย ถ้าดูแลรักษาตลอดมันก็จะสมบูรณ์ อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันกับวิธีการป้องกันรักษาแล้วก็กำจัดเพลี้ยไฟ ลายแดงนะครับกับพริกนะเพลี้ยไฟลายแดงเพลี้ยขาว เยอะมากๆพริกนะ มันก่อนทำตัวปุ๋ย เร่งใบเร่งยอดไป มันก็โอ้โห ผมไม่น่าฉีดเลย โตมาก <laughs> กินไม่ทันนะครับ ยิ่งตัวผักชีด้วยนี่โอ้โห ผักชีนี่ใหญ่มากนะครับ ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กับวิธีการทำเกษตรวิธีการป้องกัน กำจัดแมลงนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆนะเพื่อนๆสามารถทำเองได้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิก เกษตรของเรานะครับ สงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมรู้อะไรผมก็จะตอบนะครับ ผมไม่รู้อะไรผมก็จะ เพื่อนๆจะมาตอบเองเนาะ นี่ก็เป็นข้อดีของการมีกลุ่มเกษตรนะครับ กลุ่มเกษตรก็มาแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันเนาะ แล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ